ฮะ รู้ได้ไง
รู้
ทำไมถึงรู้ รู้ว่าไงกัปตันทำไงครับ
แม่จ๋า
แล้วกัปตันรักหนูไหมครับ
แม่หายหรือยังอ่ะ
ยังเลยเนี่ยดูยังบวมอยู่เลย
หายแล้วปะ
ยังเจ็บอยู่เลยเนี่ย เออเออ อืมโอ้ โอ้
แม่จ๋า
แม่ออกอ่ะ
แม่จ๋าขอโทษไม่ตั้งใจ
อ๋อ สิวพอสิว
อืม ไม่อยากอะไรอ่ะ ไม่อยากยายแค่ใช้แล้วค่ะให้ให้ให้ได้พายเล่สวยเรื่องเรื่องให้
โอ้ เพิ่งรู้ว่าร้องเพลงชาตินะน่ะ
แม่อยากดู
อืม
ดูหมา
อืม
ไม่แต่ไม่ได้อยากนะ
หมานะ
วอยวอยได้ยักแต่ไม่ได้หรอก
รอนะครับ
ครับ
บอก FC ยังว่าวันนี้ผมเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะเนี่ย
ต้องเหรอ อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเอากินน้ำเย็นเนี่ย แม่น้ำเย็นมาให้ อย่าเหลือให้พ่อนะ อย่าเหลือน้ำให้พ่อ
อ่า
เอากินเลย
แม่จ๋า
ไม่ใส่รองเท้า
แม่จ๋าคาปิบาร่าไปแล้วแม่
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
แม่เจ็บ เดี๋ยวเขาหาว่าเป็นของเขาเขาเอาไว้นะเขาไม่ให้คืนนะ
ทำอะไรเจีย
อืม
ทำอะไรเจีย
ก็ถ้าเขาเอาไว้ก็คือต้องเอาให้
แม่จ๋าแม่จ๋า จงต่อคาปิบาร่าลงที่ไหน
ก็เอาไว้ที่รถนี่ไงไว้เอาลงที่บ้าน ตอนพร้อมไปนอน เบาๆครับ
แบบเป็นไม้หนูปอปอเฉยๆทำแบบนี้เฉย
โอเค
ๆไปยงแม่ป้า
เอาจะอย่าเพิ่งกินนี่เดี๋ยวค่อยกลับมากินอ่ะ
โอเค
เอาไป โอเค ทุกคนไปซื้อของกับข้าวให้คุณยายก่อนนะคะ ไก่หมู
คุณยายจับแค่นี้
คุณยายเฮนนี่เหรอ
และคุณยายจับเจ้าบี เจ้าโดปิโต
น่าจะเป็นไก่ ปีกไก่น่องไก่หมู นั่นแหละค่ะทุกคน
น้ำตาหอม